พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
ไม้เท้าคู่บ้าน แลตระการใบเสมา ปู่ตาแหล่งรวมใจ ถิ่นภูไทวัฒนธรรม งามเลิศล้ำภูดานหลวง ชุมชนบ้านนาตาลหมู่ที่ สาม ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร เป็นบ้านสมัยขอม ยึดตามใบเสมานาตาล ที่ทำด้วยหินอ่อน อยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้าน ชาวบ้านนาตาล บรรพบุรุษ อพยพมาจากประเทศลาว ส่วนหนึ่งมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งมี ห้า กลุ่มชาติพันธุ์ ดังนี้ กลุ่มที่ หนึ่ง มาจากภูนากระแดง กลุ่มที่ สอง มาจากเมืองวังอ่างคำ กลุ่มที่ สาม มาจากเมืองก่องแก้วมหาชัย กลุ่มที่ สี่ มาจากเมืองร้อยเอ็ด โดยใช้นามสกุลยะพลหา และกลุ่มที่ ห้า มาจากเมืองร้อยเอ็ด โดยใช้นามสกุลไกยสา ขนบธรรมเนียมประเพณีของชุมชนบ้านนาตาล จะนับถือศาสนาพุทธ เน้นหนักไปทางศาสนาพราหมณ์ และไสยศาสตร์ แต่เป็นเผ่าภูไทย ปัจจุบันมีนายนิเวศ ชาภูคำ เป็นผู้นำท้องถิ่นของชาวบ้านนาตาล ชุมชนจิตอาสาดีเด่น บ้านนาตาล หมู่ที่ สาม ตำบลนาตาล ทำได้จริงและขยายผล ดังนี้ หนึ่ง การนำความรู้มาส่งเสริม ขยายผลให้ชุมชนในพื้นที่ดำเนินการ ชุมชนจิตอาสาบ้านนาตาล มีการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับจิตอาสาให้กับคนในชุมชน ส่งเสริมให้ได้รับความรู้ ความเข้าใจในการมีจิตสาธารณะ พร้อมร่วมเป็นอาสาสมัครในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม จนมีผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ ส่งผลให้ประชาชนบ้านนาตาล มีจิตสาธารณะ ที่พร้อมบำเพ็ญประโยชน์อยู่เสมอ ตลอดจนมีการขยายผลในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่ ทำให้ประชาชนในชุมชนบ้านนาตาล เกิดความรัก ความสามัคคี ความปรองดอง สมานฉันท์ มีการร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน อาทิเช่น รวมกลุ่มจิตอาสาในการพัฒนาหมู่บ้าน รวมกลุ่มจิตอาสาให้ความร่วมมือสนับสนุนกับหน่วยงานราชการในการทำทุกกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน มีจิตอาสาร่วมบริจาคและพัฒนาวัด ซึ่งเป็นส่วนรวมจิตใจของชาวบ้านนาตาล เป็นต้น บ้านนาตาลได้นำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนสร้างสัมมาชีพที่เป็นรูปธรรมและสามารถต่อยอดได้ เช่น ยกระดับรายได้ของครัวเรือน มีกลุ่มเพิ่มขึ้น อาทิเช่น กศน.ตำบลนาตาล กศน.อำเภอเต่างอย ได้ส่งเสริมกลุ่มอาชีพ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมือง เพื่อให้ประชาชนในชุมชนมีอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ ชาวบ้านนาตาลยังรวมกลุ่มและเรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัวในรูปแบบผสมผสานตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ สามารถพึ่งตนเองได้ และยังสามารถจำหน่ายในตลาดสินค้าเกษตรของชุมชนให้กับคนในชุมชนและต่างชุมชนได้อีกด้วย งานด้านจิตอาสา ชุมชนบ้านนาตาลเป็นชุมชนที่มีการดำเนินงานด้านจิตอาสาอย่างสม่ำเสมอ และเป็นชุมชนที่สามารถเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการจิตอาสาชุมชน เพื่อพึ่งตนเองได้โดยคนในชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเกิดผลงานที่น่าภาคภูมิใจ ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น หนึ่ง ได้รับรางวัลเกียรติบัตรจากท่านเลขาธิการสำนักงานกศน.โครงการไทยนิยมยั่งยืน ชุมชนต้นแบบ ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำตำบล ตามโครงการไทยนิยมยั่งยืน สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในระดับตำบล ระดับอำเภอ ตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม ได้รับเกียรติบัตรในการพัฒนาหมู่บ้าน ตามโครงการพัฒนาตลาดสินค้าการเกษตร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยอดเยี่ยม ระดับอำเภอ สี่ ได้รับเกียรติบัตร เป็นหมู่บ้านที่มีผลสัมฤทธิ์ ด้านการบริจาคดวงตา อวัยวะ และการบริจาคโลหิต ตามเป้าหมายที่หน่วยงานราชการกำหนด ห้า ได้รับเกียรติบัตร ประชาชนในชุมชน บ้านนาตาล ร่วมบริจาค จนได้รับยกย่องว่าเป็นหมู่บ้านพัฒนา และมีผลสัมฤทธิ์ด้านการบริจาค สมทบบุญกฐินสามัคคี หก ได้รับเกียรติบัตร ประชาชนในชุมชนได้รับการยกย่อง เป็นหมู่บ้านที่มีผลสัมฤทธิ์ด้านการพัฒนาและสนับสนุนการจัดกิจกรรม หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว เป็นต้น ชุมชนจิตอาสาบ้านนาตาล หมู่ที่ สาม ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ขอขอบพระคุณค่ะ